วันนี้เรามาต่อเซลล์ทุติยภูมินะคะ หัวข้อเซลล์แบตเตอรี่อิเล็กโทรไลต์แข็ง นะคะที่เรียกว่า เซลล์อิเล็กโทรไลต์แข็งก็เพราะว่า ตรงนี้ค่ะสารอิเล็กโทรไลต์ที่ใช้มันเป็นโพลิเมอร์ที่เป็นของแข็ง เราก็เลยเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์แข็งนะคะ เซลล์แบตเตอรี่อิเล็กโทรไลต์แข็งจะให้ค่าศักย์ไฟฟ้า 3 โวลต์ ถามว่าประโยชน์เอาไปใช้ในอะไรก็คือใช้ใน รถยนต์ไฟฟ้า นะคะ ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า ขั้วแอโนดหรือขั้วลบที่ใช้ก็คือโลหะลิเธียมส่วนขั้วแคโทดก็จะเป็นเทเนียมซัลไฟด์นะคะเทเนียมซัลไฟด์ตัวนี้ ทีนี้สารอิเล็กโทรไลต์นะคะคุณสมบัติของโพลิเมอร์ที่เป็นของแข็งที่ใช้เนี่ยมันเป็นฉนวนนะคะเป็นฉนวนต่ออิเล็กตรอนดังนั้นอิเล็กตรอนก็เลยไหลผ่านไม่ได้แต่มันจะยอมให้ไอออนตัวอื่นผ่านได้นะคะแต่อิเล็กตรอนไม่ให้ผ่านนะคะ ทีนี้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือที่ขั้วแอโนดนะคะลิเธียมก็จะเสียอิเล็กตรอนออกมาเห็นไหมคะกลายเป็นลิเธียมไอออนกับ1อิเล็กตรอนส่วนที่ขั้วแคโทดนะคะเทเนียมซัลไฟด์ก็จะรับอิเล็กตรอนจากลิเธียมนะคะ ปฏิกิริยารวมก็ตัดอิเล็กตรอนออกไปนะคะก็ดึงลงมา ตรงปฏิกิริยานักเรียนก็ไม่ต้องจำนะคะ เซลล์แบตเตอรี่อิเล็กโทรไลต์แข็งเนี่ยข้อเสียก็คือมีราคาค่อนข้างแพงมากตรงนี้คือข้อเสียเลยแต่ประโยชน์ก็คือน้ำหนักเบาและไม่ต้องเติมน้ำกลั่น นะคะเราถึงใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า นะแต่พอเราขับไปนานๆเราก็ต้องชาร์จไฟนะคะ อันนี้จะ พอมันไม่ยอมให้อิเล็กตรอนไหลผ่านแต่ยอมให้ไอออนผ่าน ดังนั้นก็จะไม่เกิดปัญหาไฟฟ้าลัดวงจรตรงนี้ก็คือข้อดีของเขาเนาะ ต่อไปเซลล์แบตเตอรี่อากาศค่ะคำว่าอากาศก็คือเราจะใช้ออกซิเจนนะคะออกซิเจนเป็นขั้วแคโทดเห็นไหมคะ แคโทดก็คือขั้วบวกนะคะแอโนดก็คือขั้วลบเหมือนเดิมเพราะนี่เป็นเซลล์กัลวานิกนะคะโลหะก็จะมาอยู่ที่ขั้วลบนะเซลล์แบตเตอรี่อากาศก็จะมีเซลล์สังกะสีอากาศนะคะเป็นต้นอลูมิเนียมอากาศนะคะ ส่วนประกอบก็คือ ถ้าเป็นเซลล์อลูมิเนียมอากาศเราก็จะใช้อลูมิเนียมนะคะเป็นแอโนดถ้าเป็นสังกะสีอากาศก็ใช้สังกะสีซึ่งมีน้ำหนักน้อยนั่นเองส่วนแคโทดใช้ออกซิเจนอย่างเดียวนะคะเป็นตัวออกซิไดซ์ก็คือมารับอิเล็กตรอน สารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่ใช้ก็โซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้นนะคะ หรือโซดาไฟ มาดูตัวแรกเลยนะคะ 5.1 ก็คือเซลล์แบตเตอรี่ชนิดอลูมิเนียมอากาศ ดังนั้นพอเป็นอลูมิเนียมเนี่ยเราก็เลยใช้อลูมิเนียมเป็นขั้วลบนะคะ ที่เห็นสีเหลืองๆเนี่ยก็คืออลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียม ส่วนฝั่งขวานะคะก็จะเป็นก๊าซออกซิเจน ก็คืออัดอากาศเข้าไปเพื่อต้องการออกซิเจนนะคะ แล้วให้ออกซิเจนซึ่งเป็นขั้วแคโทดเนี่ยนะคอยรับอิเล็กตรอนจากอลูมิเนียมที่ส่งมานะ ปฏิกิริยานะคะแอโนดก็จะให้อิเล็กตรอนออกมา 3 อิเล็กตรอนนะส่วนแคโทดก็จะมีออกซิเจนก็จะมารับอิเล็กตรอนนะคะปฏิกิริยารวมก็คือดุลสมการนิดนึงนะคะ3กับ4อิเล็กตรอนเนี่ยก็ทำให้เป็น 12 นะคะก็คูณเข้าไป นะคะปฏิกิริยารวม ต่อไป นะคะเซลล์แบตเตอรี่อลูมิเนียมอากาศเนี่ยจะให้ค่าศักย์ไฟฟ้าประมาณ 2.71 โวลต์นะคะ 2.71 ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็คืออลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ซึ่งไม่ละลายน้ำ ดังนั้น พอเราขับรถยนต์ไปนานๆแล้วแบบแบตเริ่มหมดอะไฟฟ้าหมดอะนะคะประมาณ 200 กิโลเมตรนี่คือรถยนต์ไฟฟ้าก็จะวิ่งได้ประมาณนี้เนาะ200 กิโลเมตร แล้วเราก็จะต้องชาร์จไฟสักทีหนึ่ง นะคะ ต้องมีการกำจัดอลูมิเนียมออกด้วยนะ ต่อไป เซลล์แบตเตอรี่สังกะสีอากาศนะคะขั้ว ลบนะคะก็จะเป็นโลหะสังกะสีสีเขียวๆเนี่ยนะคะ แอโนดก็จะเป็น สังกะสีแคโทดหรือขั้วบวกก็จะเป็นออกซิเจนเหมือนเดิมก็คืออัดอากาศเข้าไป นะคะ สังกะสีก็จะให้อิเล็กตรอนออกมาแคโทดก็คือก๊าซออกซิเจนในอากาศก็จะรับอิเล็กตรอนนะคะคอนเซ็ปต์ก็จะมีแบบนี้ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือซิงค์ออกไซด์ ต่อไปนะคะพอเราใช้ไฟหมดนะคะก็เอาไปอัดไฟได้ใหม่นะคะอัดไฟได้อีกก็ต่อขั้วสังกะสีเข้ากับขั้วลบต่อขั้วอากาศเข้ากับขั้วบวก นะคะปฏิกิริยานักเรียนก็ไม่ต้องจำ อันนี้เซลล์ทุติยภูมิก็จะหมดแค่นี้นะคะข้อสอบปลายภาคที่ออกก็จะออกเซลล์กัลวานิกล้วนๆนะคะทั้งเซลล์ปฐมภูมิและเซลล์ทุติยภูมิค่ะ